ฝันเห็นกากับหงส์
ฝันจั่งใดเว้าให้บ่าวแอมเราทงฟังแหน่
ฝันว่ากากับหงส์มันบินมาเกาะเทิงหลังคามัน มันเว้ากันเสียงดัง หนูก็เลย หนูก็เลยได้ยินเสียง หนูก็ออกมาเบิ่งหนูก็เลยเห็นกากับหงส์ตัวบักใหญ่
โอ้ตัวใหญ่เลยบ่ครับ
ตัวใหญ่
อันสีหยังอีหล่ะ
ฮะ
สีหยังครับ
สี หงส์อะสีทองกาสีดำ
โอ้กาดำกับหงส์ทองเนาะ
กาดำก็หงส์ทอง
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
ส่ำใดกาวะ
ชะนี
โอ้ส่ำนั่นเลยโอ้แสดงว่าใหญ่เติบเด้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ใหญ่เติบอยู่
เขามาเถียงกันอยู่เทิงหลังคา
หลังคาบ้านอีหล่านั่นบ่
แล้วแล้วหนูก็ตกใจว่ากากับหงส์หยังเว้าได้
โอ้อันนี้เว้าได้แม่นบ่นี่
เว้าได้
เพิ่นเถียงกันว่าจั่งใดน้อเว้าให้ฟังหน่อย
บ่รู้คือกัน แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นน่ะจะมาขอกินข้าว
มาขอกินข้าวนำ
มาขอกินข้าวนำหนูบอกเอ้ยบ่แม่นเพิ่นบอกว่ามาขอกินผลไม้ แต่หนูก็บอกว่าบ่มี
อืม
แล้ว แล้วเพิ่นก็แล้วหนูก็บอกว่ามีแต่ข้าวแล้วหนูก็ตักข้าวมาวางไว้หม้องแคร่หน้าบ้าน
โอ้มาวางไว้แค่หน้าบ้าน
แล้วเพิ่นก็มาจิกกิน
มาจิกกิน
จิกกิน
อืมครับครับครับเขา
ข้าวสุก
โอ้ข้าวสุกมีอาหารบ่อีหล่ะ
อืม หนูบ่มีก็เลยเอาแต่ข้าวสุกให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็กิน
โอ้เอาแต่ข้าวสุกเนาะมาเกาะอยู่หลังคาบ้าน จั่งใดอีกครับเว้าอีกแหน่เว้าให้ฟังอีกแหน่
แล้วทีนี้เพิ่นกินเสร็จแล้วแล้วเพิ่นเนี่ยก็บินไปเกาะเทิงหลังคาเหมือนเดิม
โอ้ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าขอบคุณหนูมากเลย
อืม
แล้วทีนี้เพิ่นก็บอกเลข กา กามันฮ้องวนกามันฮ้องหมุนวนไปวนมา มันหมุนแล้วมันก็ฮ้องเลขไปนำ
สี่สองห้าสี่สองห้าบินอ้อมเรือนนี่บ่หรือจั่งใดมันหมุนนี่
เออมันมันหมุนมันหมุนต่อหน้าต่อตาหนู
โอ้โอ้มันหมุนครับครับครับ
แล้วมันก็ฮ้องสี่สองห้าไปนำ
โอ้บ้านเลขที่อีหล่าจำบ้านเลขที่ได้บ่
จำได้อยู่
จำได้อยู่บ้านเลขที่ตัวใดเว้าให้ฟังแหน่เอาเอาคิดคิดเบิ่ง
ให้หนูคิดก่อน
ครับครับครับคิดก่อนก็ได้อะ
สองเก้าสามว่าแต่เพิ่นไปขอแต่เพิ่นไปขอมาหลายบ้าน แต่ว่าคนบ่สนใจเพิ่นเลย
โอ้ครับครับครับ ไปขอมาหลายบ้านแล้ว
ขอมาหลายบ้านแล้ว
อืมครับ แล้วก็มาเกาะอยู่บ้านน้องไหมเนาะ
ก็มาบ้านหนู
เกาะอยู่เทิงหลังคาบ่
ขออยู่ถึงค่ะ
โอ้อาจสิเป็นบ้านเลขที่ก็ได้เด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ป้าแต๋วขอบคุณน้องไหมแก้วมากนะ ที่มาเล่านิทานให้ป้าแต๋วฟัง เล่าความฝันให้ป้าแต๋วฟังป้าแต๋วขอบคุณมากเลยนะ เพราะว่าน้องไหมแก้ว ฝันเรื่องนิทานอีสปกากับหงส์น้องไหมแก้วอะฝันว่า มีนกกากับหงส์ มาเกาะที่บ้านแล้วก็ร้องแล้วก็แบบเสียงดังแล้วก็มาขอข้าวกินแล้วคงไปขอบ้านคนอื่นมาหลายบ้านแล้วแหละแต่ไม่มีใครให้กินเนาะ ปฏิเสธหมดเลยเนาะแล้วทีนี้พอมาถึงไหมแก้วน้องไหมแก้วก็บอกว่าไม่มีมั้งจำไม่ได้แต่ก็คือว่า น้องบอกว่า กากับหงส์อะ หงส์จะเป็นสีทองกาก็เป็นสีดำเนาะแล้วเขาก็บินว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 นแล้วเขาก็พูดสี่สองห้าสี่สองห้าบินไปด้วยวนไปด้วยนะคะ อ่าทีนี้ป้าแต๋วก็จะบอกว่าป้าแต๋วรู้ว่า น้องไหมแก้วฝันน่ะคืออะไร คือกรณีที่มี นกบอกว่าไปขอข้าวคนอื่นกินแต่คนก็ไม่เคยจะสนใจเลยเขาหมายความว่าคนนั้นน่ะปฏิเสธ ก็คือขอทานอ่าขอทานข้าวก็คือขอทานนะคะคนก็ชอบคนก็ต้องปฏิเสธใช่ไหมทีนี้พอปฏิเสธก็คือนิเสธเพื่อจะเป็นนิทานนิทานอีสปไงนิทานอีสปเพราะว่ายุคที่น้องไหมแก้วฝันเนี่ยก็คือยุคของ วรรณคดีไทยรุ่งเรืองนะคะเป็นยุคของสมัยรัชกาลที่พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะพระองค์พระนามเดิมเล่นชื่อเล่นชื่อฉีมนะคะแต่ละคนก็จะฝันว่าเก็บเห็ดนะคะก็คือหมายถึง ฝนตกยิ้มยิ้มแต่ฉิมเก็บเก็บเห็ดก็คือหมายถึงรัชกาลที่สองนะคะแล้วทีนี้อ่า รัชกาลที่สองพระองค์ท่านประสูติวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันสามร้อยสิบเอ็ดซึ่งก็ เป็นช่วงเดือนนี้พอดีเลยนะคะวันครบรอบวันประสูติของพระองค์นะคะก็สองร้อยห้าสิบสี่ปีค่ะถ้าพระองค์ไม่ได้สวรรค์ สวรรคตนะคะ บางคนก็อาจจะพูดไม่ถูก ป้าแต๋วก็เลยมาเขียนให้ชัดเจนเลยนะว่าการอ่านสวรรคตเนี่ยถูกต้องนะคะ แล้วรัชกาลที่สองพระองค์ก็ครองราชย์วันที่สิบห้ามีนา สองพันสามร้อยห้าสิบ ก็รวม สิบสี่ ปี สามร้อยสิบเจ็ด วัน พระองค์สวรรคตนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระชนมายุ ห้าสิบหก พรรษา อ่า ห้าสิบหก พรรษา เรา เราจะนำเลข ห้าสิบหก พรรษาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ไง และทีนี้ป้าแต๋วก็จะบอกว่าความปรีชาของ รัชกาลที่สองนะพระองค์มีความปรีชาด้านนะ วรรณคดีอ่าเรื่องไกรทองเนี่ยพระองค์เป็นคนพระราชนิพนธ์เองเลยนะพวกไกรทองพวกสังทองชัยเชษฐ์เนี่ยพลวิชัยคาวีมณีพิชัยสังสินชัยรามเกียรติ์อุณรุตอิเหนาเนี่ยอ่าพระองค์นะพระองค์เป็นผู้ประพันธ์เลยนะคะก็คือพระราชนิพนธ์แล้วก็พระองค์ก็เก่งมากในเรื่องของการปั้นนะคะปั้นหุ่นพระพักตร์ของ พระพุทธธรรมมิส มิสราชอ่าโลกธาตุดิโลกอ่าอยู่ที่วัดอรุณนะคะวัดอรุณแล้วพระองค์ก็ โปรดเรื่องของซอสามสายชอบมากเลยนะคะเพราะว่าพระองค์อ่ะฝันพระองค์อ่ะฝันก็คือทรงพระสุบินนะพระองค์ก็ฝันเกี่ยวกับ ดวงจันทร์ลอยเข้ามาใกล้ๆตัวพระองค์แล้วก็ทีนี้ได้มีเสียงเพราะเพราะอะไรอย่างเงี้ยพระองค์ก็เลย ก็เลยโปรดเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าพระราชนิพนธ์คือแต่งเพลงขึ้นมาอ่าเพลงพระสุบินเนาะแล้วทีนี้ยูเนสโกเนี่ยเห็นความดีความงามของความดีความงามของในหลวงรัชกาลที่สองพระองค์ พระองค์ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกนะว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด งวดเนี้ยน่าจะเกี่ยวข้องกับวัน อ่าวันภาษาไทยเพราะว่าน้องไหมแก้วบอกว่ากาและหงส์เนี่ย นิทานอีสปเนี่ยกาและหงส์เนี่ยเขาบินไปด้วยวนไปด้วยนะแล้วเขาก็พูดแล้วเขาก็พูดว่าสี่สองห้า สี่สองห้า สี่สองห้าเขาหมายถึงว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติคือเขาอะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์นะแต่เขาก็สามารถที่จะ มีใช้เสียงได้แต่ทีนี้อันนี้เขาพูดได้เพราะว่าเขาคือนิทานอีสปนิทานอีสปก็เป็นนิทานที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเหนือธรรมชาติอ่าเหนือธรรมชาติมากเลยก็คือนกอะพูดได้อ่านะทีนี้บ้านบ้านที่นกกากับนกหงส์อะไปเกาะอยู่ก็คือบ้านเลขที่ยี่สิบบ้านเลขที่สองเก้าสามเขาหมายถึงว่า เขาให้หมายถึงว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะ เป็นวันเป็นวันอ่าภาษาไทยแห่งชาติอ่าพอพอยี่สิบเก้าเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติแล้วก็ยี่สิบสามล่ะอ่าครบยี่สิบสามปีไงล่ะก็คือฝันของน้องไหมแก้วเนี่ยบอกเลยว่าเออแปดห้าหก แปดหกห้าแล้วก็ข้างล่างสองสามอ่าป้าแต๋วขอบคุณน้องไหมแก้วมากนะจ๊ะขอบคุณมากจ้า